เอาค่ะพี่น้อง เย็นวันนี้แม่ครัวยังบ่ทันกินข้าวอยู่ แม่ครัวแกงเห็ด แกงเห็ดใส่บักบวบพี่น้อง แกงเห็ดขอนขาว ซื้อเห็ดเพิ่น ซื้อเห็ดนำเพิ่น50 บาท กำลังสิแกง ได้นัดกับเซียนมดไว้ตั๊วพี่น้อง เพิ่นว่าขอเวลาอาบน้ำสัก 20 นาที ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า เอา เฮาก็มาเบิ่งตัวเลขของเพิ่น โอ้ย เนาะ บัดเพิ่นวิ่ง 5 บน เพิ่นคือบ่ไปจับใส่ 52 ข้างบน น่าคิดบ่พี่น้อง วิ่ง 4 กับ 7 ไปจับใส่ 52 เดี๋ยวแม่ครัวต่อสายกับเพิ่นก่อนเด้อ เพิ่นเฮ็ดจั่งใด 52 ล่างออกบนเนาะพี่น้องเนาะ เซียนมดหาดใหญ่ ถามข่าว ถามข่าวเพิ่นอยู่ตั๊ว เพิ่นอยู่เกาะ เพิ่นบ่ได้ท่วมว่าซั่น บ้านนี้เป็นห่วงคนละหานทรายเด้พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านประกาศอพยพว่าซั่น เขายิงกันอยู่ทางศรีสะเกษเพิ่นว่า เพิ่นรายงานมาว่าหั่น คนละหานทราย เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นไปบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนไข้ติดเตียง เอา เป็นอีหยังก็เป็นว่าซั่น <laughs> ฮัลโหล
ฮัลโหล ครับผม
เป็นยังไง บรรยากาศทางโน้น
โอ้ย โดนน้ำท่วม <coughs> เต็มหมดเลย
อ้าว น้ำยังไม่ลดบ่เซียนมด
โอ้ ลดแล้วครับ ลดแล้ว เขาทำความสะอาดแล้วครับ
โอ้โห อุทกภัยคราวนี้รู้สึกว่ารุนแรงมากเลยเนาะเซียนมดเนาะ
โอ้ย โดนหนักเลยครับแม่ถิ่น
รอบจักปีนะเซียนมดถึงเกิดแบบนี้น่ะ
ใช่ใช่ในรอบ ที่ผมอยู่สงขลาเนี่ย26 ปีเพิ่งปีเนี้ยที่ว่าหนักกว่าเพื่อน
อือหือรอบ20 กว่าปีถึงมาเจอเนาะ
ใช่ใช่ปีอื่นนั้นมันไม่ถึงขนาดนี้
อืม คนสูญเสียกันเยอะแล้วก็เสียชีวิตกันเยอะเนาะดูข่าวแล้วโอ้สลดใจมากเลย
ใช่ ใช่ใช่ติดน้ำมั่งอะไรมั่ง
เออ
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลบ้าง
อืม
เยอะมากเลย
อืมก็ยังดีเราก็ยังมีโอกาสรอดมาอีกครั้งหนึ่งเนาะเซียนมดเนาะ เออ
ใช่ใช่
เออแต่คนที่ลำบากกว่าเราก็ยังเยอะเนาะเซียนมดเนาะ
ใช่ใช่พอดี
อืม
ของผมมันอยู่ที่สูงก็เลยไม่โดน
อืม อืม ทีนี้ก็เป็นห่วงคนละหารทรายเด้บัดเนี่ย
อ๋อ
เกิดปะทะกันอีกแล้ว
เออใช่เห็นโดนดูข่าวอะไรนะโดน ระเบิดเหรอ
อืม ไอ้ศรีสะเกษน่ะเขายิงกันที่แถวศรีสะเกษทีนี้คนทหารทรายก็ผู้ใหญ่บ้านประกาศ เตรียมอพยพโอ้แกก็ไปไหนไม่ได้แล้วคนละหารทรายเนาะแกเป็นคนไข้ติดเตียงเนาะ
อ๋อ
อืม
โอ้เลยทำไงอ่ะ
โอ้แกบอกว่าผมไม่หนีผมจะอยู่ตรงนี้แหละแม่สินวสัน
โอ
โอ้ทำไงล่ะลำบากยิ่งอย่างคนละหารทรายนี่ยิ่งลำบากเลยเป็น
้
อย่างนี้โอ้ยทำไงได้อ่ะ
อืม
ก็ฟังข่าวสำหรับเซียนที่เดินทางเข้ามาช่องแม่ครัวเนาะก็ติดตามกันเรื่อยๆอยู่เพราะว่าFC ก็เป็นห่วงทุกท่านเหมือนกัน
ใช่
อ่ะถึงยังไงเราก็โอเคเนาะเซียนมดเนาะ
ก็เป็น ครับผม
ดูแนวทางทีนี้เรามาดูแนวทาง
ใช่ใช่ดูแนวทางกันต่อ
วิ่งบน5 กับ0แต่มาจับ52ตรงล่างนี่แหละมันน่าคิดตรงนี้แหละ
ไอ้ยา ไม่สิน
<laughs> น่าเสียดาย
ตัวกัน เอนะ
แต่โอกาส ที่วิ่ง5กับ0เนี่ย คุณจับ5บนแต่มาจับ52ข้างล่างเพราะว่าข้างล่างคุณวิ่ง4กับ7เนาะ
ใช่แต่ตัวนั้นเป็นตัวกันไงมันติดเปอร์เซ็นต์น้อยมากแต่ไม่คิดว่ามันจะวิ่งขึ้นบนเนี่ย
ไม่ใช่เซียนมดอาจจะคิดว่า2น่าจะอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่
เออนั่นไง
ผมผม ผม มั่นใจไปที่42อะผมซื้อหลายบาทเลย42
เออเพราะว่าแม่ครัวก็มั่นใจตรงที่ว่า2มาอยู่ข้างล่างนี่แหละถึงจับ52เออ
โอ้โห
แม่ครัวก็ซื้อ52ข้างล่างเหมือนกัน
อ๋อ
ไม่ขึ้นบนเลยสักบาทเดียว
เฮ้ย
ถ้าออกมาก็โอเคได้เยอะอยู่เหมือนกันนะถ้า52ข้างล่างเนี่ย
อืมครับ
อ่ะเรามาคุยกันรอบนี้วิ่งบนนะเซียนมดนะ
ครับผม
วิ่งบน
วิ่งบน8กับ4ครับเน้นที่4ครับ
โอ้โหถูกใจแม่ครัวแท้ อ่ะจับคู่เลยค่ะ
อ๋อ จับคู่มี84 85
84 85
45 41ครับ
45 41โอเค
เน้นที่84 45 41ครับ
84 45 41สี่คู่จัดไปสี่คู่ตรง เน้นไปสามคู่85เป็นตัวรองเนาะ
ครับผมใช่ครับ
84 85 45 41ตัววิ่งบน8กับ4เน้นที่เลข4โอเคค่ะ
ครับผม
มาวิ่งล่างกันเลยเนาะ
ต่อไป วิ่งล่างครับวิ่งล่าง6กับ9ครับเน้นที่9
วิ่งล่าง6กับ9เน้นเลข9
จับคู่มี96 99ครับ
96 99ค่ะ
ครับสองคู่ครับ
เอาสองคู่แค่นี้บอก
ครับผม
อ้าว นึกว่าจะรอให้มันครบสี่คู่เหมือนเดิม โอ้โห เอาจังๆเลยตัวนี้เนาะรอบนี้เนาะ
จังๆเลยครับ
โอ้สองคู่เน้นไปทั้งสองคู่เลยไม่ต้องวางเลยพี่น้อง FC บ่ต้องวางเลยเอาจังๆโลดแค่สองคู่
ครับผม
โอ้โห เล่นแบบไม่กลับตัวเลยตัวนี้99เนาะ
ครับผมชอบมากครับ
ถ้าจะกลับตัวยังเป็น66ไม่ว่ากันเด้อเพราะว่าตัวเลขในช่องแม่ครัว9ก็คือ9 6ก็คือ6ใช่ไหมเซียนมด
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่มีตัวเลขเป็นคู่เหมือนมีแต่ตัวตรงเนาะเซียนมดเนาะ
ใช่ครับผม
6 6 ก็คือ6 9ก็คือ9โอเคค่ะเซียนมดเอ้าขอให้ปังๆเด้อสองคู่ตรงๆเลยล่ะรอบนี้ข้างล่าง
ครับผม
ดูแลสุขภาพด้วยเด้อเซียนมด
ครับยังรู้สึกทำท่าจะเป็นหวัดอีก
รู้สึกว่าจะเป็นเสียงเหมือบๆนะแม่ครัวฟังแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ครับ
<laughs> แม่ครัวก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นหวัดแล้วก็เลยบอกว่าดูแลสุขภาพ
ครับผม
โอเคเนาะเซียนมดสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับแม่ถิ่นครับ
ขอเดินทางไปไหนใกล้ๆก็ขอให้ปลอดภัยเด้อ
ครับผมเช่นกันครับขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านครับผม
โอเคค่ะ โอเคค่ะเซียนมดสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะพี่น้อง สำหรับเซียนมดหาดใหญ่ เลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นก็ถือว่าโอเค แม่นมาก เลขบนให้5 กับ 0บัตรให้52มาให้อยู่ล่างโอ้เสียดายมากเอารอบนี้จับเต็มสูตรพี่น้อง เก้าก็คือ9 6ก็คือ6 8คือ8 4คือปีโอ้4คือ4เซียนมดหาดใหญ่วิ่งบน8 กับ 4จับคู่มี8 4 8 5 4 5 4 1เน้นไป4 8 4 4 5 4 1เด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งเพิ่นเน้นไปเลข4ส่วนล่างวิ่ง6 กับ 9จับคู่มี96 99 2คู่ตรงๆบ่ต้องอ้อมค้อมพี่น้องเอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับเซียนมดงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าแม่นมากสำหรับเลขวิ่งบนแต่ว่ามาจับ52ล่าง เลขออกบนอ่ะแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขของเซียนมดหาดใหญ่ อ่ะกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนเพื่อว่าจะได้รู้ข่าวสารดีๆเด็ดๆในช่องแม่ครัวพารวยอ่ะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ